ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า พากย์เอาพี่น้อง เสียงตัดหญ้ามันดังจ้า นี่หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วก็อ๋อใส่น้ำยานาง ใส่อันหัวฉิงไคกับใบหอมนี่ มีใบขิง ผักแป้น หอมแดงจ้า ซ้ำนี่แซ่บคือหยังนี่จ้านี่ มาเด้อพี่น้องทุกคนจ้า มากินซุปหน่อไม้นำกันเด้อจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ไผอยากซุปหน่อไม้มาเด้อ มากินนำกัน ผักก็มีเรียบร้อยจ้า ผักกระถิน ผักกระถินบ้านเฮาอยู่เนาะพี่น้อง จะมีผักไผ่กินกับแห เบิ่งที่เห็ดหลายก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนใหม่เนาะจ้า ขั่วงาแล้วก็ตำ โอ้ย หอมเด้อพี่น้อง ไอ้แต่อันซุปหน่อไม้พี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าจะอยู่ข้างก็เลย แบบบ้านๆ บ่ต้องใส่อันหอมรวมเนาะจ้ะเนาะ ยายต่อก็บ่มักหอมรวมดอก แซ่บคือหยังนี่จ้ะนี่ มาเด้อพี่น้องทุกคนจ้า มากินซุปหน่อไม้นำกันเด้อจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า แบบบ้านๆ บ่ต้องใส่อันหอมรวมเนาะจ้ะเนาะ ยายต่อก็บ่มักหอมรวมดอก ผักอีตู่จ้ะนี่ หอมเหมือนกันเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้นี่จ้ะ มาซุปจ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ กินนำกันนะพี่น้องเด้อ <coughs> ใส่พริกผงจ้าบาดนี้ บ่ใส่เผ็ดดอกเนาะพี่น้อง หรือใส่ผงนัวบ่ <laughs> พากย์เอา อันนี้ใส่ผงนัวจ้า ซุปแบบบ้านๆ เฮาเด้อพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ ใส่งาใส่หยังเฮานี่แหละ นี่จ้ะ เอาใส่แล้ว บาดเฮาก็สิปรุงเด้อบาดนี้ ปรุงซุปหน่อไม้แบบบ้านๆ บ่ต้องใส่อันหอมรวมเนาะจ้ะเนาะ ยายต่อก็บ่มักหอมรวม นี่ล่ะพี่น้อง ส่ำนี่ก็แซ่บแล้ว หอม นี่แต่ว่าแต่จะขาดหอมแดงกับใบขิง ใบขิงกับใบผักแป้นบ้านเฮานี่แหละ สวัสดีจ้า คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง เบิ่งเห็ดหลายเนาะพี่น้อง <coughs> พากย์เอาพี่น้อง เสียงตัดหญ้ามันดังจ้า นี่หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วก็อ๋อใส่น้ำยานาง ใส่อันหัวฉิงไคกับใบ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า ของแซ่บอยู่นี่ นี่แหละน้ำปลาร้าเรานี่แหละ นี่จ้ะ เอาใส่อีกจักหน่อย <coughs> ใส่พริกผงจ้าบาดนี้ บ่ใส่เผ็ดดอกเนาะพี่น้อง หรือใส่ผงนัวบ่ <laughs> พากย์เอาพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าจะอยู่ข้างก็เลยแห้งแต่สิแซ่บพี่น้องเอ้ยผักไผ่ใหญ่นะผักไผ่ใหญ่ของแม่แดงแม่แดงวรคุณนี่จ้ะเอามากินโอ้ยเข้ากันปานเลข11พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะซุปหน่อไม้บ่มื้อนี้แหละเนาะพี่น้องซิมมันก่อนจ้า ว่าสุดยอดเท่านั้นแหล้วกับซุปหน่อไม้ ใส่อันใบขิงกับงา มาซุปหน่อไม้จ้านี่ขัวงาจ้าขัวงาหอมๆตำจ้าตำบัดนี้ขัวงาสิซุปหน่อไม้จ้า มื้อนี้แหละเนาะพี่น้องซิมมันก่อนจ้า ว่าสุดยอดเท่านั้นแหล้วกับซุปหน่อไม้ ใส่อันใบขิงกับงา อันนี้ใส่ผงนัวจ้าซุปแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่งาใส่หยังเฮานี่ล่ะ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้าผักอีตูจ้ะนี่ หอมเหมือนกันที่พี่น้องนี่ก็ได้นี่จ้ะ มาซุปจ้ะซุปหน่อไม้แซ่บๆกินนำกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่ผงนัวจ้ะซุปแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่งาใส่หยังเฮานี่แหละ แท้ๆโอ้ใส่พริกผงจ้ะพริกผง ใส่พริกผงจ้ะ บ่ใส่หลายดอกมันสิเผ็ดนะพี่น้องเนาะพากเอาพี่น้องเสียงตัดหญ้ามันดังจ้ะ นี่หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วก็อ๋อใส่น้ำยะนาง ใส่อัน หัวขิงไข่กับใบพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าจะอยู่ข้างก็เลย มาซุปหน่อไม้จ้ะนี่ขัวงาจ้ะขัวงาหอมๆตำจ้ะตำบัดนี้ขัวงาสิซุปหน่อไม้จ้า ขอบคุณเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนจ้า มาเด้อจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาจ้า มาเด้อจ้า <coughs> ใส่พริกผงจ้าบ้านนี้ บ่ใส่เผ็ดดอกเนาะพี่น้องหรือใส่ผงนัวบ่ <laughs> ปากเอาแห้งแต่สิแซ่บพี่น้องเอ้ยผักไผ่ใหญ่นะผักไผ่ใหญ่ของแม่แดงแม่แดงวรคุณนี่จ้ะเอามากินโอ้ยเข้ากันปานเลข11พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะซุปหน่อไม้พี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าจะอยู่ข้างก็เลย พากเอาพี่น้องเสียงตัดหญ้ามันดังจ้ะ นี่หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วก็อ๋อใส่น้ำยะนาง ใส่อัน หัวขิงไข่กับใบจ้า ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้าพากเอาพี่น้องเสียงตัดหญ้ามันดังจ้ะ นี่หน่อไม้เคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วก็อ๋อใส่น้ำยะนาง ใส่อัน หัวขิงไข่กับใบแซ่บคือหยังนี่จ้ะนี่ มาเด้อพี่น้องทุกคนจ้ามากินซุปหน่อไม้นำกันเด้อจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ เอาใส่แล้วบาดเฮาก็สิปรุงเด้อบาดนี้ ปรุงซุปหน่อไม้แซ่บๆนำกันเด้อ แท้ๆ โอ้ ใส่พริกผงจ้ะ พริกผง ใส่พริกผงจ้ะ บ่ใส่หลายดอก มันสิเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว หอม นี่ แต่ว่าแต่จะขาดหอมแดงกับใบขิง ใบขิงกับใบผักแป้นบ้านเฮานี่แหละ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า ของแซ่บอยู่นี่ นี่แหละ น้ำปลาร้าเรานี่แหละ นี่จ้ะ เอาใส่อีกจักหน่อย สวัสดีจ้า คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งเห็ดหลายเนาะพี่น้อง <coughs> ผักอีตู่จ้ะนี่ หอมเหมือนกันเด้พี่น้อง นี่ก็ได้นี่จ้ะ มาซุปจ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ กินนำกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่ผงนัวจ้ะ ซุปแบบบ้านๆ เฮาเด้อพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ ใส่งาใส่หยังเฮานี่แหละ หอมนี่ มีใบขิง ผักแป้น หอมแดงจ้า ซ้ำ เบิ่งที่เห็ดหลายก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนใหม่เนาะจ้ะ ขั่วงาแล้วก็ตำ โอ้ย หอมเด้อพี่น้องเอ้ย แต่อันซุปหน่อไม้ เสื้อพยาซุปหน่อไม้ มาเด้อมากินนำกัน ผักก็มีเรียบร้อยจ้ะ ผักกระถิน ผักกระถินบ้านเฮาอยู่เนาะพี่น้อง จะมีผักไผ่กินกับแม่ พยาซุปหน่อไม้ มาเด้อมากินนำกัน ผักก็มีเรียบร้อยจ้ะ ผักกระถิน ผักกระถินบ้านเฮาอยู่เนาะพี่น้อง จะมีผักไผ่กินกับแม่ สวัสดีจ้า คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งเห็ดหลายเนาะพี่น้อง <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ทุกคนจ้า มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าจะอยู่ข้างๆ ก็เลย นี่จ้ะ เอาใส่แล้ว บาดเฮาก็สิปรุงเด้อบาดนี้ ปรุงซุปหน่อไม้แท้ๆ โอ้ ใส่พริกผงจ้ะ พริกผง ใส่พริกผงจ้ะ บ่ใส่หลายดอก มันสิเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาซุปหน่อไม้จ้ะ นี่ขั่วงาจ้ะ ขั่วงาหอมๆ ตำจ้ะ ตำบาดนี้ ขั่วงา สิซุปหน่อไม้จ้า นี่จ้ะ เอาใส่แล้ว บาดเฮาก็สิปรุงเด้อบาดนี้ ปรุงซุปหน่อไม้ ขอบคุณเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนจ้า มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้แหละเนาะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนจ้า ว่าสุดยอดเท่านั้นแหล้ว กับซุปหน่อไม้ ใส่อันใบขิงกับงา น้อยนะ มาให้มันเหมาะสมกับหน่อไม้เฮาเนาะจ้ะเนาะ บ่นัวก็จั่งใส่ใหม่เนาะ บ่นัวจั่งใส่ใหม่เนาะจ้า เรียบร้อย ต่อไปเป็นของ อันนี้ใส่ผงนัวจ้า ซุปแบบบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่งาใส่หยังเฮานี่ล่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า ของแซ่บอยู่นี่ นี่แหละ น้ำปลาร้าเรานี่แหละ นี่จ้ะ ใส่อีกจักหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนจ้า มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้แหละเนาะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนจ้า ว่าสุดยอดเท่านั้นแหล้ว กับซุปหน่อไม้ ใส่อันใบขิงกับงา นี่จ้ะ เอาใส่แล้ว บาดเฮาก็สิปรุงเด้อบาดนี้ ปรุงซุปหน่อไม้ มาซุปหน่อไม้